เงินเข้า 3 กลุ่มวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้เป็นเงินช่วยเหลือเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนกุมภาพันธ์ 66 กลุ่มที่ 1 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุก็ยังจ่ายให้ตามอัตราเดิมนะครับอายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาทอายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาทอายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท กลุ่มที่ 2 นะครับเบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 บาทผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 บาท และกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย 600 บาทต่อเด็ก 1 คน ซึ่งก็จะได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุ 6 ขวบเต็มนะครับถ้าเลย 6 ขวบเต็มแล้วก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้แล้วนะครับเพราะว่าต้องกระจายเงินให้กับลูกหลานเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ท่านที่ได้รับเงินนี้อยู่แล้วก็ได้รับต่อเนื่องทุกเดือนไปจนเด็กอายุ 6 ขวบเต็ม แต่หากท่านใดมีเด็กไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นหลานนะครับที่ อยู่ในความดูแลของท่านและท่านเป็นครอบครัวรายได้น้อยและเด็กหรือว่าตัวท่านเนี่ยยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ ไม่ว่าเด็กจะอายุเท่าไหร่ก็ตามขอเพียงถ้ายังไม่เกิน6 ขวบ ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้ นะครับอย่างสมมติเด็กอายุ1 ขวบหรือ2 ขวบแล้วที่ผ่านมาไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้นะครับตราบเท่าที่เด็กเนี่ยอายุยังไม่เกิน6 ขวบ1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบไปลงทะเบียนได้นะครับเด็กอาศัยอยู่จริงกับท่านในพื้นที่ใดก็ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้นย้ำนะครับว่าต้องที่อาศัยอยู่จริง นะครับก็ไปลงทะเบียนที่เทศบาลอบต.นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขตหรือว่าถ้าอยู่ที่พัทยาก็ไปที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับก็ไป นำหลักฐานนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะไปยื่นกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกลงทะเบียนและก็จะมีให้ท่านนั้น ให้ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะครับหรือว่านายกเทศบาลนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้เซ็นรับรองว่า ท่าน มีการ เลี้ยงดูเด็กคนนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นหลานนะครับและอยู่ในครอบครัวรายได้น้อยจริงและเจ้าที่เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลว่ารายได้น้อยจริงหรือเปล่านะครับซึ่งคำว่ารายได้น้อยก็จะใช้เกณฑ์ว่ามีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ก็อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ3เดือน4เดือน และเมื่อผ่านเกณฑ์แล้วท่านก็จะได้รับเงินนับตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนอย่างสมมติไปลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์66นี้ อาจจะตรวจสอบเสร็จสิ้นเดือนพฤษภาคม66เมื่ออนุมัติแล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินย้อนหลังนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์66ก็คือเดือนที่ไปลงทะเบียนเดือนละ600บาทก็คูณกันไปและก็จะได้ไปทุกเดือนไปจนถึงเด็กอายุ6ขวบเต็ม นะครับก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600บาทนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ได้รับสิทธิ์นี้นับล้านคนในแต่ละเดือนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอีกทางหนึ่ง นะครับนี่ก็คือทั้ง3กลุ่มนะครับที่จะมีเงินเข้าบัญชีนะครับวันศุกร์ที่10กุมภาพันธ์2566นี้เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดครับ